การตอบข้อโต้แย้งของลูกค้านั้นไม่ใช่เรื่องสนุก แต่ถือเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการขาย ซึ่งถือเป็นความท้าทายที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ข้อโต้แย้งจากลูกค้าไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไป จริง ๆ แล้วเพียงแค่ลูกค้าต้องการการชี้แจง หรือคำอธิบายเพิ่มเติมเท่านั้น ซึ่งในจุดนี้คุณสามารถแสดงความเห็นอกเห็นใจ และพยายามเข้าใจสถานการณ์จากมุมมองของลูกค้าด้วย และนี่คือตัวอย่าง เชษกำลังแชร์ผลิตภัณฑ์ให้กับกีกี้อยู่ กีกี้มีข้อโต้แย้งบางอย่าง ซึ่งเชษก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงสิ่งเหล่านั้น กีกี้เริ่มที่จะหงุดหงิดและไม่สนใจแล้ว และคุณลองนึกดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ เมื่อไรก็ตามที่คุณจัดการข้อโต้แย้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการชี้แจงรายละเอียด และไม่หลีกเลี่ยงที่จะตอบข้อโต้แย้งนั้น ลูกค้าจะรู้สึกว่าข้อโต้แย้งของเขาได้รับการรับฟัง อย่างแรกเลย ให้คุณระลึกไว้ว่าข้อโต้แย้งนั้นแตกต่างกับการปฏิเสธ การตอบข้อโต้แย้ง ถือเป็นโอกาสของเราที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมแก่ลูกค้า ส่วนการปฏิเสธนั้นเป็นการบอกปัดตรงๆเลยว่าไม่ ขั้นตอนแรก ให้ฟังและจับใจความของข้อโต้แย้งนั้นเสียก่อน ด้วยการแสดงความสนใจคำพูด น้ำเสียง หรือแม้แต่ท่าทีที่แสดงออกของลูกค้า ขั้นตอนที่ 2 ให้ถามหาข้อมูลเพื่อชี้แจงด้วยความเข้าใจ และทวนถึงข้อโต้แย้งนั้น ขั้นตอนที่ 3 ตอบข้อโต้แย้งนั้นด้วยการใช้ทั้งคำพูดและสีหน้าท่าทาง โดยคุณสามารถถามคำถามอ้อมๆ เพื่อให้เข้าใจเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังของข้อโต้แย้งนั้นได้ด้วย ให้นำสิ่งเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ทั้งในสถานการณ์แบบออฟไลน์และแบบออนไลน์ มาดูตัวอย่างเหล่านี้กัน คุณจะเห็นการโต้ตอบที่ดีนั้นสามารถนำไปสู่การพูดในเรื่องของราคาได้ โดยให้คุณแจกแจงค่าใช้จ่าย โดยคิดเป็นแบบรายวัน เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์นั้นคุ้มราคามากแค่ไหน ถ้าคุณเข้าใจถึงข้อโต้แย้งส่วนใหญ่ของคน คุณก็จะสามารถเตรียมแผนการรับมือกับสิ่งเหล่านั้นได้ พยายามฝึกฝนการตอบคำถามด้วยการออกเสียง เพื่อที่คุณจะได้ฝึกโทนเสียงให้ดูเป็นธรรมชาติ เวลาต้องเผชิญกับสถานการณ์ดังกล่าว อย่ากลัวที่จะต้องจัดการกับข้อโต้แย้งที่เกิดขึ้น จงมองให้เห็นเป็นโอกาสที่จะได้รับฟัง ได้ชี้แจง และได้ตอบรับข้อโต้แย้งนั้นจำไว้เสมอว่า เมื่อไหร่ที่คุณจัดการกับข้อโต้แย้งได้ เมื่อนั้นคุณก็อยู่ใกล้กับการแสดงออกเพื่อทำให้ลูกค้าพอใจ